สวัสดีจ้า มื้อนี้อีสานใต้ทำกินนะคะ สิพามาเบิ่งบักถั่วค่ะ แต่นี่บ่แม่นบักถั่วนะคะ นี่บักพริกค่ะ <laughs> ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เสียงดังเลยนะ อยู่ข้างถนนเนาะ นี่เบี้ยบักหุ่ง เบี้ยมะละกอ มีกะเพราด้วย นี่ก็มะละกอนะคะ นี่ก็น้ำไว้รด นี่ก็ต้นมะละกอค่ะ นี่ก็ต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอค่ะ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ต้นแตงกวา แตงกวายาวไปนู่น นี่ อันนี้ถั่ว ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ ยาวไปนู่น ถั่ว นี่ถั่วพู ถั่วฝักยาว ถั่วพู นี่ก็ถั่วพู กำลังขึ้น ถั่วฝักยาว มีข้าวโพดด้วยเนาะ มาอัปเดตถั่วนะคะวันนี้กับบวบ นี่ พามาดูฟักทอง ฟักทองมีลูกแล้ว หนึ่งลูก สองลูก ได้ยินเสียงรถนะคะ รถแล่น อยู่ติดทาง อยู่ติดถนน เสียงดัง งามบ่ เนี่ยมีหน่วยโน้น ฟักทองเขาเกิดละ อัปเดตฟักทองนะคะ อีสานใต้มื้อนี้อัปเดตฟักทอง กำลังเป็นหน่วย หน่วยตรงนี้น่าสิไปแล้วมั้ง คลิปสั้นๆ นะจ๊ะวันนี้ ต้นกะเพราก็เก็บขายไปเมื่อวาน เอาไปส่งในร้านค้านะคะ เมื่อวาน ต้นพริก ต้นมะละกอ มื้อนี้ครึ้มๆ แน่เนาะ อากาศครึ้มๆ